ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนปืนเริ่มขนลุก สามสัญญาณจากเกมแพ้แอสตันวิลล่าอาจทำให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลผลงานสะดุดหลังแพ้เกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม และนั่นเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าเส้นทางลุ้นแชมป์กลับมาเข้มข้นอีกครั้ง ก่อนหน้านี้พอล เมอร์สันตำนานกองกลางปืนใหญ่ซึ่งปัจจุบันหันไปทำงานเป็นนักวิเคราะห์เกมลูกหนัง แสดงความมั่นอกมั่นใจว่าต้นสังกัดเก่าของตนจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกแบบม้วนเดียวจบ หลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเหนือคู่แข่งในช่วงต้นซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามผลงานสะดุดที่ออกไปแพ้แอสตันวิลล่าทำให้ตอนนี้สาวกเดอะกุนเนอร์เริ่มใจคอไม่ดี เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับทำแต้มไล่จี้หายใจรดต้นคอเหลือแค่สองแต้มเท่านั้นและนั่นทำให้เกิดคำถามที่ว่าอาร์เซนอลจะต้องพบกับโชคชะตาสุดช้ำเป็นแค่รองแชมป์สามซีซั่นติดต่อกันหรือไม่ แล้วประเด็นใดบ้างที่อาจทำให้ทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าสะดุดในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งล่ะ หนึ่ง การขาดหายไปของมากันเยสและซาลิบา อาร์เซนอลต้องพบกับสถานการณ์ยากลำบากจากการที่พวกเขาไม่มีกาเบรียลมากันเยสและวิลเลียมซาลิบา สองเซนเตอร์แบ็กตัวหลักลงคุมแนวรับซึ่งแน่นอนว่านี่คือปัญหาใหญ่ของทีมอย่างแท้จริง การที่ทัพปืนใหญ่มีสถิติเกมรับที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกนั่นเป็นเพราะการทำงานร่วมกันระหว่างมากันเยสและซาลิบา แต่หลังจากที่พวกเขาขาดสองแนวรับตัวหลักส่งผลกระทบอย่างมากในแผงหลังของทีม ในแมตช์เยือนวิลล่ากุนซือชาวสเปนิชจำเป็นต้องปรับแผงรับโดยเลือกใช้งานเปียโรอินกาเปียคู่กับเยเรียนทิมเบอร์ขณะที่ฟูลแบ็กเป็นหน้าที่ของเบนไวท์กับริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ แม้ว่านักเตะเหล่านั้นสามารถลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ แต่ถึงอย่างนั้นอาร์เซนอลก็ยังมีเกมรับที่ไม่เหนียวแน่นเหมือนเดิม ตัวอย่างเช่นประตูแรกของวิลล่าเกิดจากจังหวะสกัดพลาดของคาลาฟิออรี่ ขณะที่อินกาเปียก็ไม่ได้ทำผลงานน่าประทับใจนักในจังหวะขึ้นเกม จนนำไปสู่การเสียประตูในช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บ สำหรับเกมรับที่เปราะบางของอาร์เซนอลในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการลุ้นแชมป์ของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นการขาดมากันเยสและซาลิบาซึ่งโดดเด่นในลูกกลางอากาศทำให้เดอะกันเนอร์ลดประสิทธิภาพลงในจังหวะลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญภายใต้การทำทีมของอาร์เตต้ามาโดยตลอด สอง โยเคเรสไม่ใช่คำตอบในการแก้ปัญหาหน้าเป้าหรือไม่สำหรับเรื่องเกมรุกมิเกลเมริโน่ได้รับโอกาสลงเป็นกองหน้าตัวจริงก่อนที่วิกเตอร์โยเคเรสจะถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองภายหลังซึ่งการลงสนามของเขาสร้าง Impact ได้ในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นก็แทบไม่มีอะไรเลย โยเคเรสควรจะเป็นคนที่เข้ามาแก้ปัญหากองหน้าของอาร์เซนอลตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์แต่กลายเป็นว่าเมริโน่ซึ่งย้ายมาในฐานะกองกลางเมื่อปีก่อนยังถูกใช้งานในหน้าเป้าเป็นบางครั้งแสดงให้เห็นว่ายังมีบางอย่างที่เป็นปัญหาค้างคาอยู่ปัญหาเรื่องความฟิตทำให้กองหน้าทีมชาติสวีเดนสะดุดอยู่หลายครั้งและแม้ในช่วงที่พร้อมลงเล่นเขาก็ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้นั่นจึงทำให้นักเตะต้องเริ่มต้นเกมด้วยการนั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรอง สำหรับเมริโน่ก็ไม่ได้สร้างความประทับใจนักในบทบาทหน้าเป้าในเกมกับวิลล่าและนักเตะมีจุดอ่อนเรื่องการครองบอลนอกจากนี้การจ่ายบอลทะลุช่องแบบง่ายๆก็ทำได้ไม่ดีนักซึ่งนี่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่สร้างความแตกต่างในแมตช์นี้บางทีโยเคเรสอาจต้องการเวลาในการปรับตัวอีกสักนิดแต่เชื่อว่าถ้าแฟนบอลอาร์เซนอลอดทนรอได้คงจะได้เห็นฟอร์มเก่งของเขาในเร็วๆนี้ สาม แมนซิตี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้วอาร์เซนอลอาจเพิ่งถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์ไม่นานนี้เองแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้เลยตลอดกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแรงกดดันและความคาดหวังที่ถาโถมอาจกลายเป็นภาระที่หนักเกินรับไหวเมื่อฤดูกาลยืดเยื้อออกไปโดยเฉพาะเมื่อทีมที่คว้าแชมป์มาอย่างต่อเนื่องอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มกลับเข้าสู่ฟอร์มของตัวเอง ทัพเรือใบสีฟ้าภายใต้การกุมบังเหียนของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะเริ่มต้นไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้พวกเขากำลังเร่งเครื่องกลับมาได้เรื่อยๆและการคว้าสามคะแนนอย่างต่อเนื่องในขณะที่ปืนใหญ่สะดุดนั่นทำให้การลุ้นแชมป์กลับมาเข้มข้นอีกครั้ง จุดเปลี่ยนซีซั่นเทียบ ห้า เกมหน้าอาร์เซนอลแมนซิตี้หลังเรือไล่จี้ปืนเหลือ สอง แต้มถึงตอนนี้แมนซิตี้ทำแต้มไล่จี้อาร์เซนอลเหลือแค่ สอง แต้มแล้วหลังจาก สอง สโมสรลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก สิบห้า นัดเท่ากันเมื่อวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม แม้จะรับการยกให้เป็นเต็งจ่าที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แต่ล่าสุดทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าบุกไปเสียท่าให้แอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง ในช่วงทดเวลาขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาพาทีมเรือใบสีฟ้าเฝ้าบ้านสยบซันเดอร์แลนด์ได้ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ หลังจบเกมล่าสุดของทั้งสองทีมส่งผลให้แมนซิตี้ไล่ตามอาร์เซนอลเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้นซึ่งต้องถือว่าไม่ใช่ช่องว่างของคะแนนที่มากมายเลยสำหรับความพลิกผันของซีซั่น และเพื่อเป็นการคาดคะเนว่าผลลัพธ์นัดล่าสุดของทั้งสองทีมจะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของซีซั่นหรือเปล่าเราสมควรต้องเช็คโปรแกรม ห้า นัดหน้าของทั้งสองทีมเพื่อดูว่าผลงานของฝ่ายไหนที่จะยากง่ายกว่ากัน ห้า เกมหน้าในพรีเมียร์ลีกของแมนซิตี้คริสตัลพาเลซรายการเยือน สิบสี่ ธันวาคม เวสต์แฮมรายการเหย้า ยี่สิบ ธันวาคม ฟอเรสต์รายการเยือน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซันเดอร์แลนด์รายการเยือน หนึ่ง มกราคม เชลซีรายการเหย้า สี่ มกราคม ห้า เกมหน้าในพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอล วูฟรายการเหย้า สิบสาม ธันวาคม เอเวอร์ตันรายการเยือน ยี่สิบ ธันวาคม ไบรตันรายการเหย้า ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม แอสตันวิลล่ารายการเหย้า สามสิบ ธันวาคม บอร์นมัธรายการเยือน สาม มกราคม มิเกล อาร์เตต้าอัปเดตอาการเจ็บซาลิบาและกาเบรียลน่าเป็นห่วง มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดเผยว่าทีมจำเป็นต้องปรับตัวและรับมือกับการขาดหายไปของวิลเลียม ซาลิบาและกาเบรียลมากกว่าหนึ่งช่วงระยะเวลาสองกองหลังตัวหลักหายไปจากทีมในเกมพ่ายแอสตันวิลล่าแบบสุดช้ำ หนึ่งต่อสอง เมื่อคืนวันเสาร์ โดยอาร์เซนอลถูกเอมิเลียโน่ บูเอนเดียยิงประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบห้า ช่วงวินาทีสุดท้ายที่วิลล่าพาร์ค ซาลิบาและกาเบรียลยังลงสนามไม่ได้ในเกมดังกล่าวเช่นเดียวกับคริสเตียนมอสเกล่าเซนเตอร์แบ็กอีกรายที่เจ็บข้อเท้าในเกมชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อศูนย์ เมื่อกลางสัปดาห์ ทำให้เปียโรอินกาเบียและเยเรียนทิมเบอร์ได้ออกสตาร์ทคู่กันในแนวรับ โดยมีริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่และเบนไวท์ประคองริมเส้น แต่แผงหลังจำเป็นของอาร์เซนอลรับมือฟอร์มร้อนแรงของทีมวิลล่าของอูไน เอเมรี่ไม่ได้ และต้องช็อกเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นที่เบอร์มิงแฮม หลังจบเกมอาร์เตต้าเผยว่าไม่มีข่าวดีเกี่ยวกับอาการของซาลิบาและกาเบรียล มันก็เป็นแบบนี้เราต้องรับมือกับการหายไปของพวกเขา และต้องรับมือแบบนี้ต่อไปเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซาลิบาพลาดลงเล่นสามนัดล่าสุดหลังเจ็บจากการซ้อม ก่อนทีมเดินทางไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ส่วนกาเบรียลไม่ได้ลงสนามเลยตั้งแต่เจ็บต้นขาตอนรับใช้ทีมชาติบราซิล ในช่วงเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายน อาร์เตต้าเผยข่าวร้ายเรื่องความฟิตของมอสเกล่า อาร์เตต้ายังกล่าวถึงอาการของมอสเกล่าและก็บอกว่ามีแต่ข่าวแย่ เขาจะต้องพักหลายสัปดาห์น่าเสียดายที่มันแย่กว่าที่คาดไว้ จากอาการที่เขารู้สึก รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่ามอสเกล่าต้องพักอย่างน้อย หก สัปดาห์ ทำให้อาร์เซนอลขาดตัวเลือกแนวรับอย่างหนักในช่วงโปรแกรมแน่นช่วงปีใหม่ และยิ่งแย่ไปกว่านั้นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับมาเหลือแค่ สอง แต้มตามหลังในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก เรารู้อยู่แล้วทีมต้องปรับตัวและไม่มองหาข้ออ้าง เรารู้ดีว่าซาลิบาและกาเบรียลมีความสำคัญโดยเฉพาะในเกมแบบนี้ อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าวัย สี่สิบสาม ปีหวังว่าจะได้ซาลิบากลับมาทันเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนคลับบรูซในวันพุธนี้ มาร์ติน คีโอนอดีตกองหลังคนดังถูกเจ้าชายวิลเลียมแสดงความเห็นแย้ง ที่เขามอบรางวัล Man of the Match เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่อาร์เซนอลบุกมาแพ้แอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง ให้กับมาร์ติน โอเดการ์ดแทนที่จะเป็นเอมิโล บวนเดีย เช่นเดียวกับแฟนบอลที่ชี้ว่าเขาลำเอียงอย่างชัดเจนอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกประสบกับความปราชัยในการลงสนามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทีมของมิเกล อาร์เตต้าออกไปแพ้แอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง ซึ่งบวนเดียผงาดเป็นฮีโร่ทีมเจ้าบ้าน กระทุ้งประตูชัยในช่วงทดเวลา แม้ทีมปืนใหญ่จะบุกมาแพ้ที่วิลล่าพาร์ค แต่คีโอในฐานะ commentator ของทีวีช่อง ที เอ็น ที Sport เลือกมอบรางวัล Man of the Match เกมดังกล่าวให้กับโอเดการ์ด มิดฟิลด์ทีมอาร์เซนอล และทำให้เจ้าชายวิลเลียม ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าทรงเชียร์ทีมสิงห์ผงาดโพสต์ลง X แย้งว่ามั่นใจว่าเอมี่บวนเดียเป็น Man of the Match มันเป็นเกมที่เหลือเชื่อมาก หลังจากเจ้าชายโพสต์ แฟนบอลหลายรายพากันคอมเมนต์ฉ่ำจวกการเลือกของคีโอนว่าลำเอียงไปทางทีมปืนใหญ่ ทั้งทั้งที่เขาเคยค้าแข่งกับทีมสิงห์ผงาดเช่นกันอาทิ มาร์ตินคีโอนเป็น commentator ที่ลำเอียงที่สุด ผมไม่เคยเห็นการลำเอียงมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตต่อกรณีดังกล่าวอดีตกองหลังออกโรงขอโทษแล้ว โดยอธิบายว่าเขาเลือกโอเดการ์ดคว้ารางวัลดังกล่าวตั้งแต่นาทีที่ แปดสิบเก้า ก่อนที่เกมจะจบพร้อมยอมรับว่าบวนเดียสมควรได้ตำแหน่งดังกล่าวมากกว่า ผมเสียใจจริงๆที่ผมทำให้พระองค์กริ้ว แต่ผมเลือกในนาทีที่ แปดสิบเก้า ผมเลือกเร็วไปหน่อย คีโอนระบุ เราสามารถมอบรางวัลอย่างไม่เป็นทางการให้กับบวนเดียได้ ผมไม่อยากเป็นศาลทหาร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ